สวัสดีครับ ช่องทนายสายเกษตรนะครับ วันนี้ผมทนายกอบกิจนะครับ ก็จะมาทำการห่อผลมะม่วงนะครับ อันนี้มะม่วงลูกแดงๆไหนตากล้องลองซูมมาใกล้ๆโอ้โหสีแดงมากนะตากล้องแดงไหมตากล้อง นะครับตากล้องพยักหน้าบอกแดงนะครับ แต่ไม่เห็นตอนตากล้องพยักหน้านะครับ เพื่อนๆ อันนี้ก็คือมะม่วงแดงจักรพรรดินะครับ เดี๋ยวจะมาห่อนะครับ ห่อด้วยถุงอะไรนี่ครับ ถุง ถุงกระดาษคาร์บอนนะครับ ข้างในเนี่ยก็มีเนี่ยคาร์บอนนะครับ ก็มีที่นี่ระบายน้ำออก นะครับ ถามว่าห่อเพื่ออะไรนะครับหนึ่งนะครับ เพื่ออกันแมลงสองกันน้ำนะครับ สามนะครับ เพื่อให้ผิวสวยงามนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเราจะทำการห่ออย่างไรนะครับ เดี๋ยวดูตากล้องนะครับ รบกวนตากล้องนะครับนี่ นี่นะครับ ห่อ ตากล้องดูถ่ายถึงแล้วตากล้อง ถ่ายชิด ชิดด้านใดด้านหนึ่งนะครับอย่างนี้ ค่อยๆขยับมาครับ ขยับ ขยับมานะครับ ขยับมา ทีละนิดทีละนิด ทีละนิดครับ แล้วก็นี่ครับ ห่อ แล้วก็หมุนนะครับ หมุนเหล็ก ห่อนะครับ นี่ครับ นี่ นี่นะครับ ห่อ นี่ครับ เสร็จแล้วหนึ่งลูกนะครับห่อ ไปเรื่อยๆ นะครับ นี่ครับ ก็มะม่วงก็จะโตไวด้วยผลมะม่วงนะครับ แล้วก็ จะทำให้ผิวสวย น่ารับประทานนะครับ เดี๋ยวผมจะลองห่ออีกลูกหนึ่งนะครับ อีกลูกหนึ่งครับ นี่ครับตากล้องดูตากล้องถ่ายก็เห็นไหมครับ นี่นะครับ เรายึดข้างใดข้างหนึ่งไว้นะครับ นะฮะแล้วก็เนี่ยเวลาห่อก็เอาส่วนที่เนี่ยเป็น ตัดเป็นสี่เหลี่ยมหรือตัวยูดำๆเนี่ยครับออกมานะครับหน้าตรงข้ามกับตัวเรา ครับแล้วเราก็นี่ครับค่อยๆม้วน พับ พับ พับครับแล้วก็นี่นะฮะ ส่วนที่เป็นเหล็กอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ พับบนเนี่ยครับล็อก เนี่ยครับ นี่ครับ ห่อผลมะม่วงให้เพื่อนๆดูนะครับ คลิปนี้นะครับก็มาสาธิตห่อมะม่วงครับ ผมมีต้องห่ออีกหลายลูกเหมือนกันนะครับ ก็คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ก็คลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ